ครับก็เดี๋ยวเราจะมาซ้ำหมายเมื่อเช้าหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็น้ำก็เริ่มลงแล้วแหละ เดี๋ยวเราจะลองมาตีซ้ำดูนะครับ ว่าจะมีตัวกัดไหมนะครับ กับเตะ แก้คันนะครับเบ็ดทางเดียวขนาด9เซนสีเหลืองผมลองดูนะครับ จะมีตัวกัดไหมนะฮะ โดนครับ สามไม้ ตกจากกิ่งไม้กัดเลยนะฮะ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ตัวนี้ เป็นชะโดแว้นๆนะครับ ไซส์ประมาณ โลกว่า เดี๋ยวหนีบ gripper แป๊บนึงนะครับผม โอ้ย ครับก็ นี่นะครับก็เป็นชะโดนะครับผม ก็โลกว่า กระเตะแค่คันสีเหลืองนะครับซ้ำใหม่เมื่อเช้านะฮะ นี่นะครับผม ก็ ดูครับผม วิทะลุกะโหลกมาเลยนะฮะ ตัวเบ็ดคมมากนะครับเตะ แก้คันเบ็ดทางเดียวนะครับขนาด9เซนครับกับปลาชะโดแว้นๆก็ ใช้ได้ผลดีมากนะครับกับปลาชะโดเพราะว่า เป็นเหยื่อที่มีเสียงดังนะครับเรียกปลาได้ดีปลาชะโดนี่อย่างชอบเลยนะครับผม ก็วันนี้มากับคันบูบาคัตนะครับอาราไพมา เวท10-20นะฮะ วัด แน่นๆดีเหมือนกันนะวัดแน่นดีนะดูครับวัด ทีทะลุกะโหลกเลยก็โอเคผม เตะแก้คันเบ็ดทางเดียวนะฮะ สุดยอดมากครับ